บ กลยุทธ์ แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่เราเริ่มเองได้ในทุกๆวัน รายการ Star of Inspiration ก้าวต่อไปไม่รอแล้วนะ กับ 96.75 Love OK Click
ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเติมไฟบ้าง
อืม
พอเราทำแล้วค่ะ คุณแพทก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบที่คุณแพทบอกทำแบบที่แบบหา Google แล้ว
เออ
ทำแล้วทำไมมันยังไม่สำเร็จ
<chuckles>
มันมีช่วงเวลาที่คุณแพทแบบเหนื่อยท้อแท้อ่อนล้า
ค่ะ
แล้วเติมไฟให้ตัวเองอย่างไรที่จะไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆหลายคนเจอแพทก็เจอตลอด 47 ปี
ค่ะ
แล้วแพทก็ใช้วิธีนี้ค่ะ คือต้องไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน
อืม
5 คนที่เราคบ วันนี้ถึงแม้เราจะมีพลัง เราจะมีไฟ เราอยากสำเร็จ เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนถ่านแดงๆ ถ่านแดงๆร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้มน้ำก็เดือด
ค่ะ
แต่ถ้าถ่านแดงๆมันอยู่นอกเตา
อืม
มันก็มอด
อืม
ถ่านแดงๆไปเจอลม เหมือนเราเนี่ยเราตั้งเป้าว่าฉันจะสำเร็จ แต่เจอลมปากคนอื่นเป่าหู
อืม ดับ
ดับมันไม่ใช่แก เสียงในหัวเล็กๆ เธอทำไม่ได้หรอก เธอแก่แล้ว
อืม
เธอเด็กเกินไป เธอจน เธอสารพัดจะมาเลย
อืม
เราก็จะเอ็นเอียง โอ๊ยเชื่อ โอ้ทำไม่ได้
อืม
เออทำไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาตัวเราไปอยู่ใกล้คนสำเร็จ
อืม
คนสำเร็จเขาจะพูดอีกแบบหนึ่งค่ะ เขาจะบอกว่า
อืม
เธอทำได้แน่ๆ เธอต้องได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ แล้วคนพวกนี้เขาจะมีพลังงานสูง
อืม อื
นะคะคุณเจี๊ยบอยากสำเร็จ
ม
คุณเจี๊ยบก็ต้องไปอ่านหนังสือ
ค่ะ
ที่คนสำเร็จเขาเขียน
อืม
ต้องไปนั่งคุยกับคนสำเร็จ
อ
แพตืตี้เลือกคนสำเร็จเป็นโค้ชชีวิตไงคะ
ม
แล้วก็เลือกคนเราเนี่ยเป็นเพื่อน
อืม อืม
จะไม่ยอมไปอยู่กับคนที่ไม่สำเร็จ
ค่ะ
เหมือนเบ้าหลอมอะ แค่นั้นเองค่ะเทคนิคของแพท
ค่ะ โอ้โฮยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็วิธีเติมไฟในเมื่อเราเวลาไม่แปลกใจเลยว่าเวลาที่เราแบบบางทีเรามีไฟเนาะ
อ่า
แต่ว่าสถานการณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมแบบไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ใช่หรอกเธอทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยมันใหญ่เกินไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ไฟเราอะเหมือนโดนลมแล้วก็มอดลง
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช
แต่คือเราก็มีไฟขึ้นมาอีกอามันก็โดนน้ำอีกโดนคำนู่นนี่นั่น
่ อ่ะ ใช่ เออ ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใกล้กับคนสำเร็จเนี่ยก็คือเขาก็จะมีคำที่กรอกหูอยู่ว่า
ถูก
เธอทำได้
เธอทำได้
เราก็บอกตัวเองฉันทำได้
ฉันทำได้ตื่นเช้ามาหน้ากระจกพูดกับตัวเองเลย
ฉัน
ฉันทำได้
อืม
แพทนี่จะพูดตลอดเลยว่าหน้าอย่างฉันเนี่ย ต้องมีรายได้เดือนละล้าน
อืม
เพราะฉันคู่ควร
แล้วหน้าอย่างฉัน
หน้าอย่างคุณเจี๊ยบต้องมีรายได้เดือนละ10 ล้าน
โอ้เนาะ
คุณเจี๊ยบก็พูดไปเลยหน้ากระจก
พูดเลย
นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพูดเลย
หน้าอย่างฉันจะต้องมีรายได้เดือนละ10 ล้าน
yes คุณทำได้
ยอดเยี่ยมเลยค่ะก็มันเป็นพลังนะคะก็คือ
ใช่
พอเจี๊ยบมาอยู่ใกล้คนสำเร็จแบบอาจารย์แพตตี้เจี๊ยบรู้สึกแบบพลังงานบางอย่างที่มันส่งพลังมาทำให้เจี๊ยบรู้สึกฮึกเหิมอีกรอบหนึ่งไฟในตัวเริ่มแบบคุกรุ่นอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ รู้สึกว่าแถวนี้ร้อนๆ
ใช่ใช่เหมือนกับว่าฉันจะออกตัวแล้วนะฉันจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่ฉันจะต้องสำเร็จแล้วนะ
อืม ค่ะ
โอ้พลังงานมันเป็นแบบนี้นี่เองกับการที่พาตัวเองไปอยู่ใกล้คนสำเร็จ
ใช่ ใกล้ความสำเร็จ
อีกเทคนิคหนึ่งค่ะ